สนใจปั๊ม จี พี ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมาเปิด Iconic Moment ของ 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 Roma ครับผม ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรให้เปิดนะ วันนี้ผมได้ไปหาวอลเปเปอร์เพื่อมาเปลี่ยนวอลเปเปอร์หน้าจอใหม่นะผม ไปเจอวอลเปเปอร์โคตรเทพแบบนี้ฮะ โอ้โห สุดจัดนะผม ซึ่งรูปเทพๆพวกเนี้ยจะอยู่ในแอป Nox Lucky Wallpaper นะครับผม ใช้ได้ทั้ง Android และก็ iOS นะครับผม เพียงแค่เข้าไปที่ Google Play หรือ App Store แล้วก็พิมพ์คำว่า Nox Lucky Wallpaper นะครับผม หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปเข้าไปโหลดได้เลยนะครับผม และอย่าลืมเลื่อนลงมาแล้วก็ให้คะแนนด้วยนะครับผม แอปนี้ผมให้ไปเลย ห้า ดาวนะผม ในแอปจะมีรูปหลายประเภทโคตรเยอะครับผม ความชัดระดับ สี่ เค นะฮะ สามารถใช้ได้กับมือถือทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับผม ในแอปยังมีภาพเคลื่อนไหว สาม ดี ให้เราเลือกใช้กันได้แบบสะดวกสบายครับผม ไม่ว่าจะเป็นอนิเมะเกม หรือสิ่งต่างๆเยอะแยะมากมายครับผม และสามารถตั้งภาพเคลื่อนไหวเป็นวอลเปเปอร์เมื่อมีสายเข้าได้นะครับผม มีทั้งโหมดมีเสียงแล้วก็โหมดเงียบนะครับ อีกอันที่โคตรเจ๋งเลยก็คือสามารถนำคลิปวิดีโอจากตัวเครื่องหรือแอป TikTok ไอ จี มาตั้งเป็นวอลเปเปอร์ได้นะครับผม เช่นผมจะเอาวิดีโอนี้ของเมสซี่ไปตั้งเป็นวอลเปเปอร์ก็เพียงแค่กดจุดสามจุดมุมขวานะครับผม แล้วก็แชร์ไปยัง Nox Lucky Wallpaper นะครับผม เพียงแค่นี้ก็จะได้วอลเปเปอร์ของเมสซี่ไปอยู่ในหน้าจอหลักของเราแล้วนะครับผม อันนี้จะเป็นเวอร์ชันของ Android นะผม ส่วน iOS บางฟังก์ชันกำลังพัฒนาอยู่นะผม จะใช้ได้ในเร็วๆนี้นะครับ บอกเลยว่าส่วนตัวโคตรชอบครับผม ถ้าใครอยากได้กดที่ลิงก์ใต้คลิปและเข้าไปโหลดกันได้เลยนะครับ โอเคผมเรากลับมาเปิดบอลกันดีกว่านะฮะ งบ หนึ่งพันสี่ร้อย myclub coins ไอ ดี เอฟ ซี นะผม พันเดียวก็เสียวได้ <laughs> จะมาหรือเปล่านากาตะนะเนี่ย เออว่านากาตะ ยังไม่เคยรีวิวนากาตะ อยากรีวิวคู่อ่ะนะผม ใครมีบาติสตูต้าแล้วก็นากาตะ ก็ทักแชทมาได้นะ จะรีวิวคู่ นากาตะกับบาติสตูต้านะผม มา โอเค พันสี่ร้อย จะได้เปล่า <laughs> จะได้เปล่า ไอ ดี เอฟ ซี นะครับผม ลุย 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 โชะ มา มา อิตาลี เฮ้ย เออ อิตาลีไป อิตาลีมีลุ้น อืม ลุ้นก็แย่แหละ เดี๋ยวดูนักเตะก่อน ต้องดูนักเตะก่อนว่ามันอยู่ลีกไหนซะส่วนใหญ่ อย่าบอกว่าอิตาลีหมดเลยนะ <laughs> เชียร์แล้วไง อิตาลีหมดเลยนะผม อิตาลีหมดเลย ต้องเล่นสูตรไหม ต้องใช้สูตรอะ เอาจริง ต้องใช้สูตรอะ สองครั้ง ถ้าสูตรไม่ติดก็ไปเปิดธรรมดา อิตาลีกดข้าม อือหือ <laughs> ถ้าสองครั้งสูตรไม่ติดก็ไม่ต้องใช้อ่ะนะฮะ มา อิตาลีกดข้าม อุ้ย ไม่มาเลยวะ จะได้ไหมเนี่ย จะได้ไหมเนี่ย ไป นะผม ถ้ามันจะได้นะ มันจะมาเร็วมากเลย หนึ่งครั้งสองครั้งคือได้เลยนะผม อืม เบอร์สอง เอ ซี ป่ะ รู้สึกว่ามันจะเริ่มยากแล้วนะ รู้สึกว่าจะเริ่มยากแล้วนะ นากาตะก็ยังดีนะ เอาจริง มา อิตาลีครับผม อิตาลี โอ้โห บอลทองว่ะ อืม เอาวะ เอาวะ พันสี่ร้อยจะได้สักตัวหรือเปล่า <laughs> ถ้ามันจะมา มันมาตั้งแต่แรกเลยผมว่านะ ถ้ามาอย่างเงี้ย อาจจะไม่ได้ก็เป็นได้นะครับผม อือหือ บอลดำไม่มาเลยสักตัว ไม่มาเลยสักตัวบอลดำนะฮะ อิตาลีนะครับผม โอ้โห มีแต่บอลเงินเลยไงวะ ฮะ <laughs> มีแต่บอลเงินเลยหรือไง โอ้โห iconic สี่ตัว มันจะไม่ออกสักตัวเลยหรือ อื้อหือ ยากจังวะ พันสี่ร้อย <laughs> เหลืออยู่ โอ้โห น่าจะเกลือไหม เกลือไหม ดำสักตัวก็ไม่ได้ บอลดำ โอ้โห แต่ไม่ใช่ iconic ไม่ใช่ iconic นะฮะ อื้อหือ น่าเสียดาย บอลดำมาทั้งทีนะผม อิมโมบิเล่ หกร้อย ต้องมาแล้วผมว่า ต้องมาแล้ว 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 iconic ต้องมาแล้ว อือหือ เอซีมิลาน ล้วนๆ เตโอเฮร์นันเดส ทำไมมาแต่ เอซีมิลานปะ โรม่าแล้ว อันนี้มันแพ็คโรม่านะเว้ย <laughs> นักเตะโรม่าไม่มาสักคน อืม กูเลยอยากชอบ สี่ร้อยสุดท้าย หมดลุ้นแล้วมึงนี่ ต้องใช้สูตรว่ะ เดี๋ยวเหลือสองครั้งสุดท้ายก่อน ต้อง ต้องมีสูตรอะ ต้องลองสูตรมั่งแล้ว แหม เออ อุ้ย ตกใจ นึกว่าได้ <laughs> ไม่ใช่นะ นึกว่าได้นะครับผม แหม นึกว่าจะได้ซะแล้ว ได้ไหมได้ไหมเหลือสองร้อยสุดท้าย โอ้ยเสื้อฟ้ามาเลยว่ะ สองร้อยสุดท้ายต้องต้องใช้สูตรว่ะ ใช้สูตรช่วงท้ายมักจะดีเสมอ ใช่ไหม ใช้สูตรช่วงท้ายมักจะดีเสมอ ไปอิตาลีแล้วกดข้าม ขอให้ได้ อือหือ จบแล้ว เหมือนจะจบแล้วฮะทุกคน เหมือนจะจบแล้วฮะ สุดท้ายว่ะ สุดท้ายว่ะ สูตรต้องมา สูตรต้องมาแล้ว อือหือบัตรเงิน <laughs> ไม่ได้สักตัว โอ้โห พันสี่ร้อยไม่ได้สักตัวเลย มันอยู่ที่ดวงจริงๆเลยนะผม บางทีเปิดหนึ่งพันแม่งเปิดสองทีได้เลยอะไรเงี้ย ดวงอ่ะ ดวงจริงๆแหละ นะฮะ น่าจะไม่มีดวงอาทิตย์เนี้ย ถ้าดวงมันจะมีนะ สองครั้ง สามครั้งเงี้ย มาแล้วหนึ่งตัว อย่างน้อยต้องมีหนึ่งตัวนะผม อาทิตย์นี้น่าจะไม่มีดวง แต่มันอยู่นานนะ หกวันเนี่ย หก หกเจ็ดวันนะครับผม ก็จะหมดในวันพฤหัสหน้าเลยนะ แพ็คเนี้ย อยู่หนึ่งอาทิตย์เลยนะผม วันจันทร์นี้ก็ไม่แน่ อาจจะไม่มี ฟีเจอร์ให้เปิดนะผม ช่วงนี้แม่งเปื่อยนะฮะ เปื่อยจริงๆ ไม่มีอะไรให้เปิดเลย รีวิวตัวไหนก็ไม่ได้นะผม โอเค วันนี้ก็ต้องไปก่อนนะผม ใครจะปั๊ม จี พี ก็ทักมาในเพจนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งนะผม วันนี้ไปละ บ๊ายบาย let's go.